เหลืออีกแค่ชิ้นเดียวแล้วสินะ ใช่ชิ้นส่วนที่กำลังตามหาอยู่ไหม ขอบคุณนะ หากจะต้องใช้ชิ้นส่วนกว่า 33 ล้าน เพื่อประกอบเป็นตอนจบแล้วก็ ฉันเองก็หวังว่าตัวเองจะได้เป็นหนึ่งในนั้น ไม่ใช่แค่คนนอกที่มองพวกมันถูกประกอบขึ้นมา แม้ว่าชิ้นส่วนทั้งหมดจะเป็นแค่ความทรงจำจอมปลอมก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยครอบครองอยู่ดีแหละนะ ที่นี่คือ กำลังไล่จับดาวอยู่เหรอ ฮะ มันจะดีแล้วจริงๆเหรอ ที่จะทำเพื่อความเป็นไปได้ที่ไม่มีทางมาถึงด้วยซ้ำ ถ้าเลือกจะเป็นคนนอกไปชั่วนิรันดร์ เธอก็ไม่ควรรับรู้ว่า ความโดดเดี่ยวที่แท้จริงเป็นยังไง พวกเขาคือชิ้นส่วนสุดท้ายสำหรับตอนจบ แต่สิ่งที่ต้องแลกคือการรอคอยกว่า 33 ล้าน การทำลายล้างหรือวันพรุ่งนี้ อันไหนจะมาถึงก่อน เธอไม่มีทางรับรู้หรอกนะ และวันพรุ่งนี้ของตอนจบ ก็อาจจะไม่มีเธออยู่ก็ได้ สิ่งที่ฉันกลัวนะ คือการค่อยๆลืมใบหน้าของคนที่ฉันรอคอยต่างหาก อนาคตที่ไร้ซึ่งวันพรุ่งนี้ เมื่อเทียบกับ 33 ล้านชาติของเหล่าวีรชนแล้วล่ะก็ การรอคอยเอง ก็เป็นแค่สิ่งแลกเปลี่ยนเล็กน้อย ใช่ไหมล่ะ ใช่ชิ้นส่วนที่กำลังตามหาอยู่ไหม ขอบคุณนะ เอาล่ะ มาวาดตอนจบบริบูรณ์ของเรื่องราวไปด้วยกันเถอะ